โอเคครับมาอาทิตย์นี้เนี่ยเรามาเจอกันบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อสัก สองสาม วันที่แล้วเนี่ยผมก็ลงคลิปเกี่ยวกับการช้อนหุ้น Microsoft ไปนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยคลิปนั้นมันก็เป็นการทำตามแผนปกติไม่ได้มีอะไรนะ ก่อนหน้านั้นนะประมาณสักเดือนนึงเนี่ยเราก็เคยทำคลิปออกมาแล้วว่าแบบเอ้ยจะช้อนที่ราคาเท่าไหร่ก็แค่ทำคลิปออกมาเป็นเพื่อนคุยกันด้านการลงทุนแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ลงคลิปนั้นไปเนี่ยผมเข้าไปดูคอมเมนต์นะครับก็พบว่าก็มีหลายๆคนเหมือนกันที่เครียดนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยไม่แปลกใจนะครับที่แบบว่าเอ้ยตลาดลงแรงแบบนี้เราจะเครียดถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าปกติเองเนี่ยผมก็จะเป็นคนที่เครียดมากนะครับแต่ว่าเราก็จะเครียดเฉพาะในสิ่งที่เราไม่รู้นะครับโดยปกติเนี่ยตลาดหุ้นลงอ่ะเราจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเช่นสมมุติว่าวันนี้หุ้น Nvidia ลงแรงนะครับแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าธุรกิจมันไม่ได้แย่อะไรแบบนี้เราก็จะไม่ได้เครียดมากเรามองว่าเป็นโอกาสด้วยซ้ำใช่ไหมครับกลับกันเนี่ยถ้าเกิดว่าให้ผมเนี่ยไปอยู่ในตลาดทองคำแร่เงินอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยเราต้องเข้าใจอะไรยังไงมากขนาดไหนเนี่ยเราก็เครียดเหมือนกันนะครับแล้วก็ในวันนี้เนี่ยในฐานะที่ผมอาจจะพอรู้เรื่องในตลาดหุ้นอเมริกาบ้างเนี่ยก็เลยอยากที่จะมาทำคลิปนี้เนี่ยมา recap แล้วกันนะครับมาแบบสรุปว่าแบบเฮ้ยตอนเนี้ยตลาดหุ้นอเมริกาแม่งเกิดอะไรขึ้นวะทำไมตลาดหุ้นมันถึงขึ้นแรงลงแรงขนาดนี้นะครับแต่บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าถือแค่ตัวดัชนีนะครับเช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกนะครับเพราะว่า damage ที่เกิดขึ้นกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย รอบนี้ถือว่าน้อยมากแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจสุดๆนะครับก็คิดว่าคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูจบแล้วเนี่ยก็น่าจะช่วยแบ่งเบาความเครียดในสมองได้บ้างนะครับเพราะว่าผมก็เชื่อว่าถ้าเรารู้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเราก็จะไม่ได้เครียดมากเพราะว่าเราก็จะรู้ว่าจะต้องรับมือยังไงนะครับซึ่ง ความผันผวนของตลาดหุ้นอเมริกาตอนนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากแก๊งนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอเขียนกระดานให้ก่อนวันนี้เนี่ยเราย้ายมุมกันบ้างนะเพราะว่าบางทีเนี่ยผมไปอยู่แต่ข้างบนนะครับสตูข้างบนในบ้านเนี่ยก็อาจจะเบื่อกันบ้างนะครับอ่า ผมขอเขียนก่อนเลยนะครับ อ่ะรอบนี้เนี่ยมันมาเกิดระเบิดที่ปลายหางนะครับก็คือแก๊งเนี้ย Microsoft Amazon Google แล้วก็ Meta นะครับซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึง Oracle นะครับเพราะว่าทุกคนรู้เลยแล้วว่าเขาแบบเจ็บหนักมากนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนะครับในตลาด เอ ไอ เนี่ยทุกคนเนี่ยจะ hype กับกลุ่มนี้มากนะครับกลุ่มนี้เราเรียกว่ากลุ่ม Hyperscale นะครับอ่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปฟังช่องนู้นช่องนี้เราได้ยินเขาพูดคำว่า Hyperscale เนี่ยจะได้เข้าใจนะครับว่าเขาพูดถึงใครก็คือแบบพวก Big Big นะครับที่ซื้อชิปซื้ออะไรพวกนี้ไปเยอะๆไปทำ cloud ทำ Data Center เนี่ยก็คือแก๊งนี้เนี่ยแหละครับคือคนที่ซื้อของจาก Nvidia ซื้อของจาก เอ เอ็ม ดี มานะครับแล้วก็มาขายฝันให้กับผมมาขายฝันให้กับนักลงทุนได้แหละว่าเฮ้ยฉันซื้อการ์ดจอ Nvidia เยอะมากเลยนะแต่ว่าช่วงนี้มันยังไม่มีรายได้นะครับแต่ในอนาคตเนี่ยมีรายได้แน่นอนนะครับเนี่ยแหละคือการขายฝันของกลุ่ม Hyperscale ซึ่งซึ่งผมก็ชอบฝันเขาด้วยนะครับแต่ สิ่งที่มันแตกต่างแล้วกันนะครับ ระหว่างปี สองพันยี่สิบหก ก็คือปีนี้เนี่ยกับปีที่แล้วนะครับ คือการขายฝันเนี่ย บางคนมันเริ่มที่จะไม่ซื้อแล้วนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ คือเวลาเขาประกาศงบเนี่ยตัวเลขแรกที่เขาจะโชว์ก่อนเลยนะครับ คือตัวเลขที่เรียกว่า capex นะครับโอ้เขียนยากจังนะครับอ่ะ capex นะครับ ตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่โชว์นะครับว่าในไตรมาสนี้นะครับ บริษัทเนี่ยลงทุนไปเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างแปลกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะ ถ้าแบบย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย เราจะดูตัวเลขที่เรียกว่า net profit นะครับ หรือว่ากำไรเลยนะครับ คือเราก็ดูแหละว่าแบบเฮ้ย ธุรกิจอย่างโค้กอย่างเงี้ย ขายน้ำไปแล้วได้กำไรเท่าไหร่วะ ธุรกิจอย่าง พี แอนด์ จี ขายแชมพูได้กำไรเท่าไหร่วะ อ่ะยกตัวอย่างเคสแบบหนึ่งแล้วกัน อย่างเช่นในไทยนะครับ ตัวที่มีดราม่าบ่อยๆ ก็คือ Fastwork ของคุณ ซี เค ใช่ไหมครับ ก็ทำธุรกิจแพลตฟอร์ม เห็นไหม เวลาเราพูดถึง Fastwork เนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีใครพูดถึง CAPEX นะครับ ก็จะดูแหละว่าแบบเฮ้ย ธุรกิจของคุณ ซี เค เนี่ยได้กำไรเท่าไหร่นะครับ นั่นแหละคือการวิธีดูแบบธุรกิจในสมัยก่อนนะครับ ก็คือเราดูที่ตัว net profit ไปเลยนะ แต่ว่าตัว CAPEX เนี่ยจะเป็นตัวเลขที่บอกถึง story ในอนาคตนะครับ ว่าตอนนี้บริษัทกำลังลงทุนกับอะไร และในอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีภาพเป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยบริษัทเนี้ยก็ คนอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องกำไรมากนะครับ เพราะว่าเอ้ยเราอยู่ในยุคของ เอ ไอ เราก็ต้องลงทุนเยอะๆนะครับเนี่ย CAPEX เนี่ยต้องเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ว่าไตรมาสไหนก็ตามนะครับ ที่บริษัทเนี่ยประกาศตัวเลขลงทุนเยอะๆนะครับหุ้นพวกเนี้ยก็จะขึ้นหมดเลยนะครับ เช่น Google ประกาศทีบวก สิบเปอร์เซ็นต์บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องธรรมดามากนะครับ แต่ย้ำอีกทีนะครับ CAPEX เนี่ยเป็นการขายฝันในอนาคต ซึ่งมันก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมมองว่ามันก็ค่อนข้าง make sense ที่จะใช้เงินส่วนใหญ่เนี่ยไปกับ CAPEX เพราะว่าคุณลองมองในมุมกลับกันนะครับ ว่าแบบเอ้ยสมมุติว่า Amazon อย่างเงี้ย Amazon ไม่เอาเงินไปลงทุนในบริษัทตัวเองแล้วเนี่ยจะให้จ่ายปันผลออกมาเหรอนะครับ ผมก็ถ้าเกิดผมเป็นผู้ถือหุ้น Amazon ผมก็คงไม่ได้อยากไม่ได้อยากได้ปันผลนะครับ ก็แบบมึงก็เอาเงินไปลงทุนให้ธุรกิจมันเติบโตต่อดีกว่านะครับ แล้วก็กิน capital gain เอานะครับ แต่ในปีนี้เนี่ย ทั้ง สี่ บริษัทเนี่ยมันเร่งการขายฝันเนี่ยมากขึ้นแบบมากๆนะครับ อย่างตัวของ Microsoft เนี่ยเป็นตัวเปิดมาตัวแรกนะ คนเนี้ยเขาน่าจะลงทุนเพิ่มขึ้นประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเน็ตมาแล้วเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ billion นะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเหรียญ คือคูณเงินไทยแม่งไม่รู้เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ว่ามันเยอะแล้วนะครับ จนเรามาเจอ Meta นะครับ Meta เนี่ยเกทับ Microsoft นะครับ บอกว่าจะลงทุนประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ต่อมาเป็น Google นะครับ Google ประกาศงบวันพุธกลางคืนนะครับพฤหัสเช้าใช่ไหมเกทับไปอีกนะครับ Google บอกว่ากูจะลงทุน หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ Amazon ตื่นเช้ามาวันศุกร์นะครับ เกทับอีกรอบนะครับ บอกจะลงทุน สองร้อย คือแต่ละคนเนี่ยแข่งกันเผาเงินหมดเลยนะครับ แต่นี่มันปี สองพันยี่สิบหก มันไม่ใช่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ คนก็แบบเออลงทุนมากขนาดเนี้ยเออ มันมันพอที่จะมีกำไรมาบ้างไหมนะครับ ซึ่งก็แน่นอนอ่ะมันมันอาจจะยังไม่ได้มีกำไรมาขนาดนั้นนะครับ คือมันก็มีบ้างแต่ว่าจะให้มีกำไรไปเท่ากับ ที่เราที่ Amazon ลงทุนไป สองแสน อย่างเงี้ยมันมันยากมากนะครับที่แบบจะเห็นผลทันตา มันก็เป็นเกมระยะยาวนะครับทำให้แบบหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มแบบ งั้นฉันก็ไป ลงทุนอย่างอื่นก่อน ที่มันมีกำไรเลยดีไหมอะไรเงี้ยสมัยนี้นักลงทุนก็ใจร้อนใช่ไหมครับก็เลยเกิดการเทขายเกิดขึ้น ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักสองสามวันที่แล้วนะครับผมมองว่าตอนนี้ฟองสบู่ เอ ไอ อ่ะเริ่มแตกแล้ว ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะขึ้นมาแย้งนะว่าแบบว่าเฮ้ยฟองสบู่ เอ ไอ เนี่ยมันจะแตกได้ยังไงตลาดหุ้นอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อย่างเงี้ยมันยังขึ้นอยู่เลยนะครับก็เพราะว่าตอนนี้เงินเนี่ยมันไหลไปบริษัทสายแท้งนะครับเช่น พี แอนด์ จี Coke เนี่ยผมถือหุ้นสองตัวเนี้ยอ่ะ McDonald's อีกตัวหนึ่งเนี่ยผมเห็นเลยนะครับว่าเงินเนี่ยแม่งไหลเข้าทุกวันหุ้นขึ้นทุกวันโค้กเนี่ยผ่านมาหนึ่งเดือนอ่ะหุ้นแม่งบวกไปสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับทั้งที่ธุรกิจอ่ะมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับแปลว่า คนที่มาลงทุนในหุ้นสายแท้งเนี่ยไม่ได้เห็นว่าธุรกิจมันดีขึ้นนะครับแค่หนีตายจากหุ้น tech นะครับถามว่าหนีตายทำไมนะครับก็เพราะว่าเขาเนี่ยเริ่มไม่ค่อยเชื่อการขายฝันของแก๊ง hyperscaler แล้วนะครับเนี่ยคือบทสรุปของสถานการณ์ตลาดหุ้นตอนนี้เลยนะครับคือไม่ว่าธุรกิจไซส์ใหญ่เนี่ยจะขายฝันเท่าไหร่เนี่ยคนก็เริ่มที่จะซื้อฝันของเขาเนี่ยน้อยลงนะครับตรงนี้ผมเลยมองว่าเป็นจุดของการที่ฟองสบู่แตกแล้วนะครับเพราะว่าการที่ฟองสบู่แตกเนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะฟองสบู่แตกเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะแบบสลายระเบิดกลายเป็นศูนย์นะครับไม่ใช่นะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าการที่ฟองสบู่แตกเนี่ยมันคือการที่บริษัทเท่านี้นะครับบริษัทอยู่ตรงนี้นะครับขายฝันอยู่ตรงนี้แต่คนเนี่ยเริ่มไม่ซื้อฝันของเขาแล้วนะครับอันนี้ผมก็ มองว่ามันก็อาจจะมีการที่แบบ ปรับราคาหุ้นลงมาแรงๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าแรงมากแล้วนะอย่าง Oracle เนี่ยลดลงมาประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคือถ้าเกิดคุณจะบอกว่าธุรกิจอย่าง Oracle เนี่ยลดลงมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ใช่ฟองสบู่เนี่ยผมก็ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับก็แล้วแต่ละกันหรือว่า Microsoft ที่ผมถือเนี่ยลบมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือมันเยอะมากๆนะครับแต่ว่าผมก็บอกคำเดิมนะครับว่าการที่ฟองสบู่แตกเนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจจะระเบิดตายไปนะครับแค่ มันขายฝันได้ยากขึ้น อ่ะนะครับอันนี้คนก็เลยจะเห็นว่าแก๊งเนี้ยก็จะโดน damage ค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไฟลามทุ่งนะครับเพราะว่าคนนี้เป็นคนที่ซื้อของนะครับคำถามก็คือแล้วเขาไปซื้อชิปมาจากใครใช่ไหมมันก็จะย้อนขึ้นมาหนึ่ง step นะครับอ่าผมขอเขียนก่อนนะ อ่า นะครับ ซึ่งสี่คนนี้นะครับเขาก็ไปซื้อชิปจากสองแก๊งนี้นะครับก็คือ NVIDIA กับ เอ เอ็ม ดี นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมาซื้อที่ NVIDIA นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเลยเริ่มเห็นว่านะครับว่าหุ้น NVIDIA กับ เอ เอ็ม ดี เนี่ยก็ลงไปเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันศุกร์เนี่ยมันก็เริ่มดีดกลับขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยมันยังเหมือนเดิมนะครับก็คือมันจะเริ่มลามมาข้างบนนะครับซึ่งอันเนี้ย แอบแอบอันตรายนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับระยะสั้นนะภาพระยะสั้นผมพูดคำว่าภาพระยะสั้นนะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคือสี่คนเนี้ยตอนเนี้ยเริ่มประกาศขายฝันได้ยากขึ้นใช่ไหมครับเช่นแบบเฮ้ยไตรมาสเนี้ยลง CAPEX ไปเลย สองแสน สามแสน อย่างเงี้ยพูดไปนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเขายิ่งขายฝันได้เยอะเนี่ยไอ้พวกนี้ก็จะยิ่งขายชิปได้เยอะนะครับเพราะว่าเราไม่สนหรอกว่าคนนี้ทำธุรกิจไปแล้วเนี่ยได้ผลกำไรยังไงคือจริงๆอะธุรกิจคลาวด์เนี่ยกำไรแบบรายได้โตเยอะมากกำไรก็ดีมากนะครับแต่ว่าเอ่อถ้าเกิดว่า มันเริ่มแบบขายฝัน CAPEX ได้ยากขึ้นเนี่ยพวกนี้มันก็จะลด CAPEX ลงนะครับคืออาจสมมุตินะไตรมาสหน้าเราอาจจะให้เห็น Microsoft ออกมาพูดว่าเออเราเริ่มตระหนักแล้วนะว่าตอนนี้เราอาจจะเร่งเครื่องมากเกินไปเราอาจจะมา rebalance นะครับใช้คำว่าสมมุตินะใช้คำว่า rebalance capex นะครับหรือว่า slow down control capex อะไรประมาณนี้ให้เป็นภาพแบบว่าขายฝันน้อยลงนะครับไอ้พวกเนี้ย จะไปด้วยนะครับแต่ภาพยังไม่เกิดนะตอนนี้ทุกคนเร่งเครื่องอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในไตรมาสหน้าทุกคนเริ่ม slow down เนี่ยไอ้พวกนี้จะลงไปด้วยเพราะของที่แพงๆจริงอ่ะมันคือตัวชิปนะครับมันอาจจะมีอุปกรณ์อื่นๆนะครับเช่นแบบว่าอาคาร Data Center นะครับหรือว่าอาจจะเป็น infra อย่างอื่นที่ควบคู่กันมาเช่นแบบ grid นะครับสายส่งโรงไฟฟ้านะครับหรือว่าจะเป็นตัว turbine นะครับพวก Schneider อะไรพวกนี้ที่แบบผลิตกังหันให้แบบโรงไฟฟ้ามันสามารถปั่นไฟได้นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยมันมาอยู่ตรงก้อนนี้นะครับซึ่งผมมองว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในอีกสักสามหรือว่าหกเดือนข้างหน้านะอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่สองเจ้านี้นะครับเพราะว่าบางคนน่ะจริงๆทุกแทบทุกคนเลยนะครับก็คือ Microsoft เนี่ย Amazon ด้วย Google ด้วยนะครับ Meta นี่ผมไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าสามคนเนี้ยคือเขาก็ทำชิปของตัวเองด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณดูในภาพนี้คนที่รวยที่สุดเนี่ยคือ Nvidia นะครับเพราะว่า Nvidia ไม่สนว่าใครจะรวยหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าใครจะขายของได้หรือเปล่าใช่ไหมครับแต่วันนี้ Nvidia ขายของได้แล้วไม่ต้องรอคนอื่นกำไรนะครับซึ่งสามคนนี้เองก็เลยบอกว่าเออ งั้นฉันก็อาจจะ ต้องทำชิปเองบ้างไหมวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยไปจ้างคนหนึ่งนะครับให้มาช่วยทำชิปนะครับซึ่งคนนั้นเนี่ยก็คือ Broadcom นะครับ เอ วี จี โอ นะครับ เอ วี จี โอ เอ วี จี โอ เนี่ยก็จะมาช่วยสามคนนี้ออกแบบชิปนะครับเพื่อลดการพึ่งพานะซึ่งแน่นอนอันนี้ภาพเดียวกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าทั้งก้อนเนี่ยก้อนสุดท้ายนะครับขายฝันน้อยลงนะครับ เอ วี จี โอ เองเนี่ยก็อาจจะเจ็บตัวขึ้นด้วยนะครับจริงๆเนี่ย เอ วี จี โอ เนี่ยอาจจะเจ็บมากกว่า Nvidia ก็ได้นะครับเพราะว่า เอ วี จี โอ เนี่ยมันจะเหมือนกับผู้รับเหมารายงานนะครับเช่นแบบวันนี้ Google เดินมาสั่งของ เอ วี จี โอ ช่วยออกแบบหน่อยออกแบบเสร็จมันก็แบบจบเป็นเคส by case ไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Nvidia เนี่ยมันจะเหมือนกับขายชิปที่หลายๆคนใช้ได้นะครับเช่น Nvidia ขายชิปแบบ จี บี สามร้อย Blackwell Series อะไรเงี้ยจะ Microsoft จะใช้ก็ได้ Amazon จะใช้ก็ได้ Google จะใช้ก็ได้ Meta ก็จะใช้ก็ได้แต่ว่าถ้า Broadcom เนี่ยมันจะมีความเป็นแบบ Custom นะครับใช้เฉพาะทางนิดนึงนะเช่นสมมติวันนี้ผมจะไปซื้อแบบมอไซค์อ่ะ Nvidia ก็คือแบบขายมอไซค์แบบเวฟ เวฟแบบ ร้อยยี่สิบห้า ปกติทั่วไปที่แบบทุกคนใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น เอ วี จี โอ เนี่ยอาจจะเป็นแบบเวฟแต่งซิ่งโครงเบาอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่กล้าใช้นะ feel ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่า สอง คนนี้นะครับ เริ่มเห็นแล้วว่าแบบเฮ้ยลูกค้าของฉันเนี่ยสั่งชิปน้อยลงนะครับ เริ่มมีการแบบ slow down ลงนะครับ มันก็จะเริ่มไฟลามทุ่งมาข้างบนต่อนะอ่าซึ่งคำถามก็คือ ใครแม่งเป็นคนผลิตให้นะครับ ก็แน่นอนนะครับ มีอยู่ สอง เจ้าหลักๆนะครับ ก็คือ อ่าเขียนผิดนะครับ มี ที เอส เอ็ม ซี กับ Intel นะครับ มี ที เอส เอ็ม ซี กับ Intel นะครับ แต่ว่าภาพเนี้ยมันจะเกิดขึ้นช้าหน่อย เพราะว่ามันจะต้องคนนี้ slow down นะครับ กระทบมาสองมา สอง กลุ่มนี้นะครับ แล้ว สอง กลุ่มนี้ก็เชื่อว่า เฮ้ย มันน่าจะ slow down จริงๆ งั้นเราก็ผลิตของน้อยลงหน่อยละกัน มาถึงมาจะมาเอฟเฟกแก๊งนี้นะครับ ที่จริงเนี่ยมันจะมีอีกแก๊งหนึ่งด้วยก็คือพวก Memory Chip นะครับ เอช บี เอ็ม เนาะ แต่ว่าขี้เกียจเขียนนะครับ ก็จะเป็นพวกอ่า เอส เค Hynix Samsung แล้วก็ใครนะนะครับ Micron อ่ะเขียนไปด้วยเลยก็ได้นะครับ จะได้สมบูรณ์เนาะ เอส เค Hynix นะครับ Samsung นะครับ ชื่อก็ยาวจริงๆนะครับ อ่ะ Micron นะครับ แก๊งนี้นะ แก๊งนี้นะครับ อ่ะแก๊งนี้จริงๆแล้วแก๊งนี้เองเนี่ย มันจะมา way นี้ด้วยนะ ก็คือแบบมันจะมาเชื่อมเชื่อมส่งของให้กับ NVIDIA ส่งของให้กับ เอ วี จี โอ นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะลามเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าแก๊งนี้เขาลงทุนน้อยลง ไอ้พวกนี้มันก็จะ drop ลงไปด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าแก๊งนี้เนี่ยโดนได้รับ damage มาแล้วนะครับ ก็คือแบบว่าเฮ้ยลูกค้าที่จะผลิตชิปเนี่ยมันผลิตน้อยลงนะครับ น้อยลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปต่อนะครับ คนสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือพวกผลิตอุปกรณ์นะครับ เช่นแบบ เอ เอส เอ็ม แอล นะครับ ผมผมผมเขียนย้อนกลับมาได้จริงๆว่ะนะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับ เอ เอส เอ็ม แอล นะครับ หรือว่าคนอื่นนะครับ เช่นแบบอ่า Zeiss อะไรอย่างนี้นะครับ S E I S S ใช่ไหม Zeiss ก็คือคนที่ผลิตเลนส์ให้กับ เอ เอส เอ็ม แอล อีกทีมั้งนะครับ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่ากลุ่มนี้นะครับ slow down เนี่ยมันก็จะค่อยๆถอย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 มากขึ้นนะ ซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมว่ามีสิทธิ์นะครับ ประมาณสัก สามถึงหก เดือนข้างหน้า อันนี้ก็เดาๆนะครับ ความเห็นส่วนตัว อ่ะ อันนี้แหละคือแผนที่ณปัจจุบันของตลาดหุ้นอเมริกานะครับ ซึ่งตอนนี้ภาพตรงนี้ยังไม่ได้มี damage อะไรเกิดขึ้น หลักๆเนี่ยคือตรงนี้ล้วนๆเลยนะครับ ตรงนี้ล้วนๆเลยนะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ยังเชื่ออยู่นะครับว่าธุรกิจ เอ ไอ เนี่ยมันยังไปต่อได้ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็มองว่าธุรกิจ เอ ไอ อ่ะมันไปต่อได้ ทุกวันนี้ผมก็ถ้าไม่มี เอ ไอ มันก็ทำงานช้าลงไปเยอะนะครับ เห็นไหมถึงแม้ว่าผมจะมองว่าฟองสบู่ เอ ไอ แตกแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าธุรกิจมันแย่หรือว่า เอ ไอ เนี่ยมันแบบ useless นะครับ เราก็มองตามเนื้อผ้าไปนะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยผมก็เริ่มเห็นแล้วว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ถึงจุดที่แบบสิ้นหวังสุดๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยวันศุกร์หุ้นมันคงเด้งกลับมาแรงๆไม่ได้นะ แต่ว่าในตอนนี้ละกันนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังลงทุนในหุ้นอเมริกาอยู่เนี่ยผมก็แนะนำละกันว่าอย่า ลงทุนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะอย่า all in อันนี้อันนี้อันนี้เตือนด้วยความแบบเพื่อนคุยกันหวังดีจริงๆนะครับอย่าอย่า all in เพราะว่าตอนแรกอะผมคิดว่าเกมเนี้ยมันจะยังไปได้ต่อนะครับถ้าเกิดว่าสี่คนนี้นะครับโชว์ว่าธุรกิจตัวเองอะ มันรายได้โตมากมีกำไรเยอะมากนะครับแต่ว่าภาพเนี่ยมันเปลี่ยนไปตั้งแต่วันพฤหัสนะครับที่ Google เนี่ยเขาออกมาประกาศว่าธุรกิจตัวเองเนี่ยโตโคตรๆนะคือธุรกิจคลาวด์เนี่ยโตประมาณสักสี่สิบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอาไม่อยู่นะครับ Microsoft เนี่ยโต ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอาไม่อยู่นะครับ Meta ตอนแรกเนี่ยบวกมา สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คือตลาดหมดแล้วอ่ะมีเด้งวันศุกร์หน่อยนึงนะครับแปลว่าเฮ้ยภาพที่ผมมองไว้ตอนแรกว่าอืมก็ลงทุนไปถ้าธุรกิจมันดีเดี๋ยวมันก็หุ้นมันก็ไปต่อได้เองตอนนี้มันก็อาจจะ อาจจะผมอาจจะมองผิดไปนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผมมองภาพตรงนั้นผิดไปจริงๆนะครับตอนนี้ไม่รู้นะตลาดยังไม่เฉลยนะแล้วเพราะว่าผมมองภาพนั้นผิดไปจริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันจะไปฟื้นตอนไหนนะครับมันก็คงแบบไปฟื้นตอนที่ทุกคนแม่งขายจนไม่รู้จะมีอะไรจะขายอีกแล้วอะนะครับเหลือแต่แบบอย่างเช่นผมเนี่ยที่แบบก็ถือ Microsoft แดนตายไปนะครับจนแบบสุดท้ายมันแบบเกลี้ยงอาจจะแบบไปอยู่ที่สามร้อยห้าสิบ สามร้อยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมก็เลยบอกว่าถ้าเลือกได้เนี่ยอย่าเพิ่ง all in นะครับพยายามแบ่งเงินแบ่งไม้ไว้แก้เกมบ้างบางคนเนี่ยผมเห็นแล้วแหละว่าอยากช้อนหุ้นมากเลยแต่ว่าอาจจะแบบกระสุนหมดแล้วไม่มีเงินมาช้อนแล้วตรงนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความกลัวเกิดขึ้นได้นะครับหรือว่าจะเริ่มนอนไม่ค่อยหลับแล้วอันนี้ผมก็คิดว่าไม่ค่อย work นะครับอ่ะนี่แหละสรุปภาพรวมตลาดหุ้นอเมริกาตอนนี้นะครับเผื่อแบบใครไปต่างประเทศกลับมาไทยแล้วงงว่าตลาดหุ้นแม่งเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมมันลงขึ้นแรงอะไรขนาดนี้นะครับภาพนี้ดูแล้วจบเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ยังไม่เกิดเนาะตอนนี้ผมมองว่ามันยังเป็นมรสุมตรงนี้มากกว่าซึ่งถ้าเกิดว่าแก๊งนี้เขาสามารถเคลียร์ได้นะครับอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยเราไม่ลด CapEx หรอกแต่ว่าเราก็โชว์แล้วล่ะธุรกิจดีขึ้นมากๆแล้วตลาดทุกคนแบบยอมแล้วนะครับภาพตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้มี damage อะไรเพิ่มเติมนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ยังมองว่าเอ้ยแก๊ง memory เองเนี่ยก็ยังดีมากๆอยู่นะครับแก๊งชิปเองเนี่ยก็ยังดีมากๆอยู่นะครับตอนนี้มันก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากกับกลุ่มนี้นะโอเคคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่ากระดานนี้หรือว่าคลิปนี้เนี่ยจะพอช่วยเคลียร์ปัญหาของเพื่อนได้บ้างนะครับแล้วก็ช่วยเพื่อนๆที่จะ แก้เครียดให้เพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์นะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสรุปตัวของ Google แล้วก็ Amazon ไตรมาสล่าสุดให้อีกทีนะครับขอเวลาอ่านนิดนึงนะแต่ว่าคลิปนี้เองเนี่ยก็มี spoil ไปเบื้องต้นแล้วแหละว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Google แล้วก็ Amazon บ้างนะแต่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีพวก wording พิเศษที่ไปเจอใน earnings call หรือว่าแบบพวกบทสัมภาษณ์นอกรอบนะครับเดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวก็มาติดตามกันได้นะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ